คราวนี้ไปดูคู่นี้กันค่ะคุณผู้ชมที่ก็ถูกชาวเน็ตจับตาเลยนะคะ ว่าลดสถานะความสัมพันธ์กันแล้วจริงหรือไม่สำหรับคู่ของตงตงกฤษกรแล้วก็เบสรักวนีนะคะ ล่าสุดเนี่ยสาวเบสก็ได้ออกมาอัปเดตพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังแล้วละค่ะ โดยล่าสุดเบสก็ได้ออกมาอัปเดตความรักนะคะพร้อมกับยืนยันสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มตงตงค่ะ ว่าก็ยังรักกันดีแล้วก็ยังคบกันอยู่นะคะ ความหวานเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะ แต่ที่ไม่ได้ถ่ายรูปคู่กัน เพราะว่าเวลาลงรูปเนี่ยชอบมีคนมาวิจารณ์นะคะ ทุกวันนี้ก็เจอกันตลอดถึงแม้ว่าต่างคนต่างงานเยอะก็ตาม พร้อมกับได้ขอบคุณฝ่ายชายค่ะ ที่ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรก็จับมือไปด้วยกันเสมอไปฟังเสียงเบสกันเลยค่ะ
ยังคบกันอยู่ค่ะหลังๆอะหนูก็อยากให้คือหนูไม่อยากให้ทุกคนแบบมารุมถามหนูเพราะว่าสุดท้ายหนูตอบไปอะคนก็ว่าหนูอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบบอกพี่ตรงเสมอว่าแบบถ้าเป็นไปได้ก็แบบพี่แบบพูดดีกว่า จริงๆความหวานอะไม่ได้หายถ้าใครที่ดูคลิป YouTube หนูอะหนูก็ยังถ่ายคลิปกับพี่เขาแต่แค่ใน IG หนูไม่ค่อยลงเฉยๆถ้าลงแล้วมีปัญหาอะไรก็ไม่ลงดีกว่า ก็คบกันแบบคบกันสองคน